โอเคครับ สวัสดีผู้ติดตามนะไปฟิชชิ่งด้วยนะครับผม เดี๋ยวนี้อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราจะมาล่าชะโดนะครับผม เหยื่อเป็นเหยื่อ ปลาไหลนะครับ อ่า รอกเป็นคูโรโดดีซีนะครับ สายเป็น พี อี สามน้ำมอสเซียนป่านะครับ คันเป็นคันเวทแข็งๆเลยครับ เวทชะโด คันสองท่อนครับผม นี่สภาพหมายนะครับ จะเป็นร่องนะครับผม เดี๋ยวไปรอรับชมกันได้เลยครับ
โอเคครับผม ในคลิปนี้ผมก็จะได้ทำการปิดเสียงไว้นะครับ เพราะว่าเสียงเครื่องสูบน้ำนี้ดังมากเลยนะครับ นี่ครับ จังหวะนี้ครับ ผมตีไปแล้วผมก็ปล่อยเหยื่อลงสู่พื้นน้ำนะครับ แล้วผมก็ค่อยๆกอสายขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับปลาชะโดเขาก็วิ่งเข้ามาชาร์จเหยื่อนะครับ
โอเคครับ นี่นะครับ ผลงานวันนี้ ปลาชะโดไซส์สวยเลยครับ วันนี้น่าจะสี่โลได้ครับผม โอ้ตอนนี้ปลาขึ้นสีแล้วนะครับผม นี่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ